เนื่องจากผมกำลังจะทาสีผนังใหม่นะครับ แล้วเจอปัญหาว่าผนังเนี่ยมันมีรอยร้าวเกิดขึ้นนะเป็นลักษณะรอยร้าวแบบลายงาเล็กๆนะครับ จะมาแนะนำวิธีการนะครับ แก้ปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยให้เราทำการเปิดแผลของรอยร้าวนะครับ จะใช้เป็นคัตเตอร์ หรือว่าใช้เป็นเครื่องเจียก็ได้นะครับ ส่วนของบริเวณด้านหัวและท้ายของรอยร้าวนะครับ ให้เรามีการกรีดเส้นขวางไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันรอยร้าวเนี่ยมันลามนะครับ จากนั้นใช้ตัว wall putty นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆ เหมือนตัวเนื้อปูนที่จะเข้าไปนะครับ ช่วยปิดรอยร้าวตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีตัว wall putty ก็ใช้เป็นอะคริลิกก็ได้นะครับ สามารถหาซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงนะ อย่างของผมใช้เนี่ยก็ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครมีเป็นเครื่องเจียก็สามารถใช้เครื่องเจียเปิดแผลได้ จากนั้นก็ใช้ตัว wall putty เนี่ยป้ายเข้าไปนะครับ การเปิดแผลให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวเนื้อของปูนที่เข้าไปเนี่ยมันยึดติดได้แน่นนะครับ เมื่อป้ายเนื้อปูนเข้าไปจนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้แห้งเลยสักหนึ่งคืน เดี๋ยวเราจะมาขัดกระดาษทรายแล้วทาสีต่อกันนะครับ